ท่านเศรษฐาทวีสินเดินทางมาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
รถบัสเข้าได้รถทุกอย่างเข้าได้ EV Charger ระบบขนส่งสาธารณะก็สามารถที่จะรับรองได้ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีจุดแวะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงริมน้ำจะมีไดโนเสาร์พ่นน้ำนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าอันนี้เป็นภาพที่เราคิดว่าถ้ามีภาพฝันของเรา เราก็อยากจะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนที่ทุกคนจะได้มารู้จักกาฬสินธุ์มากยิ่งขึ้นณจุดนี้นะคะได้ค่ะมีลานกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถรองรับได้ทุก activity ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนพื้นที่สันทนาการพื้นที่ออกกำลังกายของทุกกลุ่มวัยนะคะ จุดประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็จะเป็นอันนี้ตลาดประมงค่ะ เราต้องการมีตลาดกลางของการจำหน่าย เพราะว่าเรามีเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยกระชังปลาของเราก็มีจำนวนมาก กุ้งกาฬสินธุ์เราก็เยอะ
GI ตัวแรกค่ะพุทรานมบ้านบัวค่ะก็เป็นพุทรานม GI อันนี้เป็นประธาน
ครับ ที่ทางอบจที่ปล่อยครับ
ที่ไปดำเนินการค่ะอยากให้ ตัวนี้ประมาณกี่ตัวโลนะคะ
5 ตัวโลครับ
มูลค่าก็ขายอยู่ประมาณ
500
500
เป็นงบของอบจที่มาปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องครับ
ที่จะผลักดันเรื่องกุ้งกาฬสินธุ์ขึ้นสู่ พยายามช่วยให้เกษตรกรเนี่ยเพราะบางทีผลผลิตของเราก็จะลอสได้ง่ายค่ะ
สวัสดีครับ ถ่ายเลยถ่ายเลยเจ้าของถ่ายเลยงานเจ้าของถ่ายเลย เออเออละเออ
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เหมือนกันมั้ย เป็นกี่เมตร อันนี้ด้วย เป็นหนึ่งใช่ไหม เก้า ครบไหม นับทีได้นะ
เก่งเก่งเก่งเด้อหมานายกเด้อ
ผมก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
บ้านละ2 คนหรือ3 คนเนี่ย มันเป็นการทรมานของชาวบ้านอย่างยิ่ง
อันนี้เกิดมาจากยาเสพติดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็หาสิ่งต่างๆเพื่อกำจัดตัวยาเสพติดนี้ให้พ้นไปครับ ท่านนายกครับวันนี้ผมกับคณะสสทำหน้าที่ของสสให้เต็มที่จะดูแลสภาผู้แทนราษฎร ให้เต็มที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนพรรคและรบครับแต่ตัวแทนของสสทุกคนครับขอบพระคุณครับ
ว่าเนี่ยได้ดำเนินการในมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ย จนประสบผลสำเร็จนะครับโดยผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเหมือนกับทำคณิตศาสตร์เนี่ยก็ขีดเส้นใต้เส้นบนคือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดในหมู่บ้านเส้นล่างก็คือโรคจิตเวชที่พบว่ามี 5,000 กว่าคนผู้ค้า ผู้เสพผู้ติดนะครับแล้วก็มาแยกมาคัดกรองแล้วก็เราก็ดำเนินการนะครับซึ่งใจว่าในจังหวัดกาฬสินธุ์ในพื้นที่เป้าหมายที่ตั้งเป้าไว้ในวันนี้เนี่ยนะครับจะสามารถดำเนินการได้ภายใน100ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกครับ
ผมว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องของต้องให้เขามีอาชีพครับคิดว่าทางพี่น้อง เราไม่ที่ท่านสส ทุกท่านทุกเขตเนี่ยมีการผลักดันกันอย่างมากมาย ก็คือเรื่องของสนามบินศึกษาไปแล้วแล้วก็จะทางงบทางรัฐบาลก็ให้งบประมาณไปก้อนหนึ่งเพื่อไปศึกษาเรื่องแบบ นะครับก็ดูว่ามันสามารถ
นายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินนายกผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนก็ต้องได้รับสะท้อนถามที่ท่านนายกบอกว่าเรื่องยาเสพติดผมกราบขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงที่มีการคิกออฟจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นจังหวัดเริ่มแรกในการปราบยาเสพติด ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนวิกลจริตครับท่านนายกครับคนวิกลจริตของกาฬสินธุ์ตอนนี้ 5,800 กว่าคนเนี่ย ใน 1,700 กว่าหมู่บ้าน มันมากมากมากขึ้นไปหน่อยผมกราบขอท่านนายกว่า ในเมื่อมีคนวิกลจริตเดินตามหมู่บ้านบ้านละ2 คนหรือ3 คนเนี่ย มันเป็นการทรมานของชาวบ้านอย่าง
อันนี้เกิดมาจากยาเสพติด
ยิ่ง
นะครับถ้าเหมือนกับทำคณิตศาสตร์เนี่ยก็ขีดเส้นใต้เส้นบนคือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดในหมู่บ้านเส้นล่างก็คือเส้นที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องอย่างไรครับเป็นคนที่เป็นโรคจิตเวชที่พบว่ามี 5,000 กว่าคนผู้ค้า ผู้เสพผู้ติดนะครับแล้วก็มาแยกมาคัดกรองแล้วก็เราก็ดำเนินการนะครับซึ่งขณะนี้มีเป้าหมายในการดำเนินการเนี่ย135 หมู่บ้านตำบลละ1หมู่บ้านนะครับคาดว่าจะสามารถทำให้หมู่บ้านเหล่านี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลยาเสพติดได้นะครับโดย
สส ทุกท่านทุกเขตเนี่ยมีการผลักดันกันอย่างมากมาย ก็คือเรื่องของสนามบิน ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็ให้มีการ ศึกษาไปแล้วแล้วก็จะทางงบ ทางรัฐบาลก็ให้งบประมาณไปก้อนหนึ่งเพื่อไปศึกษาเรื่องแบบ นะครับก็ดูว่ามันสามารถทำตรงไหนยังไงคุ้มค่าหรือไม่นะครับก็ พยายามที่จะดูให้นะครับแต่ว่ามันก็มีขีดจำกัด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการอนุมัติเรื่องงบประมาณแล้วเพื่อไปศึกษานะครับเพื่อให้ อย่างน้อยให้โอกาสในพื้นที่ที่จะเดินนะครับ ชื่อสนามบินสารสินครับ สารคามบวกกาฬสินธุ์นะครับ มหาสารคามกับกาฬสินธุ์ นะครับ ก็พยายามถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีธุรกิจที่มันดี ถ้าเกิดเศรษฐกิจ ท้องถิ่นดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็เรามีความหวัง นะครับ อย่างน้อยเราให้โอกาสเต็มที่ในการที่จะ พิสูจน์ว่าเราควรจะสร้างหรือไม่สร้างนะครับ ตรงนี้ ให้การปรับแผนผังเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเร็วนะครับ ไม่ใช่แค่ที่กาฬสินธุ์ที่เดียว นะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนใครจะคิดว่าจังหวัดพังงาจะมีสนามบิน นานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ ถ้าเกิดมีสนามบินก็ต้องมีอุตสาหกรรมอื่นตามมา แต่ผังเมืองไม่เอื้อให้ทำตรงนี้ ทำได้แค่สนามบินอย่างเดียวก็ไม่ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ต้องมีการเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศครับ อันนี้ยืนยันครับว่าเป็นนโยบายหลักของเราด้วยนะครับ